ไปเดินเล่นย่าน Asakusa กันฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Asakusa นะฮะวัดเซนโชจินะฮะ ก็บรรยากาศคนเยอะมากฮะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโตเกียวเลยนะใครมาโตเกียวนี่ถ้าไม่มาที่วัดแห่งนี้นี่ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ ก็บรรยากาศคึกคักดีฮะ การเดินทางก็สะดวกนะฮะสามารถนั่งรถไฟใต้ดินมาลงที่สถานี Asakusa ได้เลยมีตั้งหลายสายนะฮะ ขึ้นจากสถานีมาก็เจอแล้วนี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราไปเดินดูรอบๆกันฮะ เราเดินทะลุมาถึงด้านหลังนะฮะตรงนี้มีสวนสนุกด้วยนะฮะนี่เป็นสวนสนุกที่เก่าแก่มากๆนะฮะของย่าน Asakusa นะฮะใครสนใจก็มาเล่นได้เลยนี่ราคาก็ตามนี้เลย ก็ถือว่าเป็นสวนสนุกที่ไม่ใหญ่นะฮะเล็กๆกระทัดรัดแต่ว่า น่าจะเต็มไปด้วยสตอรี่มากมายนะฮะไว้มีโอกาสจะพาเข้าไปเที่ยวกันฮะ นี่เดินผ่านร้านนี้ฮะเจอพอดีเลยหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยจาก เห็นรูปกันเต็มนะฮะเต็ม IG เต็มฟีดไปหมดฮะนี่ฮะเป็นเหมือนไอศครีมฮะจริงๆแล้วเป็นขนมมองบลังนะฮะ ก็รสชาติชาเขียวเข้มข้นฮะ อันนี้ก็จะเป็นถนนโซนด้านหลังนะฮะเดินมาตรงถนนคนเดินที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งนี้บ้างฮะวันนี้หิวแล้วมาเจอร้านอาหารร้านนี้ฮะชื่อร้านอะไรไม่รู้แต่ว่าร้านเขาดูน่ารักดีฮะเป็นคุณลุงกับคุณป้าสองคนช่วยกันเองฮะนี่บรรยากาศในร้านโฮมมี่น่ารักมากๆเลย ส่วนอาหารที่ขายในร้านนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเซตนะฮะ โดยที่เรามาเนี่ยก็จะเป็นร้านเซตนะเขาก็จะปิดช่วงบ่ายก็มาก่อนเขาปิดช่วงบ่ายพอดีเลย มาแล้วอันนี้เป็นเซตข้าวกับเต้าหู้ผัดพริกฮะนี่ก็เป็นเต้าหู้ผัดพริกมาส่วนนี้เป็นข้าวแกงกะหรี่ฮะก็จะมีตัวที่เป็นแฮมเบอร์กทอดกับ คอกเก้นะครับ นี่มีเครื่องเคียงมาให้ด้วย เนี่ยลองดูฮะอันนี้แฮมเบอร์กทอดนี่ รสชาติต้องบอกว่าอร่อยดีนะสำหรับเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านในย่าน Asakusa ที่ feel แบบ homey homey บ้านๆดีนะแล้วก็ รสชาติดีราคาไม่แพงฮะเซตหนึ่งก็ตกประมาณ1,000 เยนนิดๆฮะ ใครสนใจก็ลองเดินมาทานก็ได้นะอยู่ในตรงถนนคนเดิน Asakusa ที่เป็นเหมือนมีแหล่งช้อปปิ้งเยอะๆฮะเป็นถนนตลาดตรงนั้นนะฮะ นี่หน้าร้านเป็นแบบนี้ฮะ